นายวิเชษฐ์แดงใส เกิดเมื่อวันที่ 6 พฤษภาคม 2510 ปัจจุบันอายุ 55 ปี เป็นบุตรของนายยวนและนางวิเชียรแดงใส สมรสกับนางประภาวรินทร์บุคโล ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 1061 บ้านวังใหญ่ หมู่ที่ 2 ตำบลหนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่ จังหวัดชลบุรี นายวิเชษฐ์จบการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหนองใหญ่ นายวิเชษฐ์มีภูมิลำเนาอยู่ในหมู่ 1 ตำบลคลองภู อำเภอหนองใหญ่ แต่เนื่องจากครอบครัวมีพื้นที่ในการปลูกยางพาราที่บ้านวังใหญ่ ในปี 2552 จึงได้ย้ายบ้านมาอยู่ที่บ้านวังใหญ่ จากนั้นจึงได้เข้ามาทำงานเป็นคณะกรรมการหมู่บ้าน กรรมการชุมชน และเป็นกรรมการกองทุนหมู่บ้าน ในปี 2557 นายอนุรักษ์ตุลาผลผู้ใหญ่บ้านวังใหญ่ในขณะนั้น พบว่าการทำงานที่ผ่านมาของนายวิเชษฐ์สามารถเป็นที่พึ่งพาของประชาชนในชุมชนได้ จึงได้คัดเลือกให้เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และหลังจากที่นายอนุรักษ์เกษียณอายุราชการในปี 2560 นายวิเชษฐ์จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นผู้ใหญ่บ้านวังใหญ่ และด้วยคุณงามความดี การเสียสละช่วยเหลือชุมชนที่สะสมมา จึงได้รับการคัดเลือกให้เป็นกำนันตำบลหนองใหญ่จนถึงปัจจุบัน นอกจากดำรงตำแหน่งกำนันตำบลหนองใหญ่แล้ว นายวิเชษฐ์ยังเป็นประธานเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองอำเภอหนองใหญ่ เป็นคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองของจังหวัดชลบุรี เป็นคณะกรรมการศูนย์ประสานงานองค์การชุมชนอำเภอหนองใหญ่ เป็นประธานกองทุนหมู่บ้านวังใหญ่ เป็นคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลตำบลหนองใหญ่ เป็นประธานกองทุนแม่ของแผ่นดินและประธานศูนย์เรียนรู้กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านวังใหญ่ เป็นประธานกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านวังใหญ่ และเป็นประธานโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนของบ้านวังใหญ่ ผลงานดีเด่น ด้านการครองตน นายวิเชษฐ์มีความวิริยะอุตสาหะในงานที่รับผิดชอบ โดยควบคุมกำกับติดตามงาน ทั้งในรูปแบบการประชุมและติดตามด้วยการลงพื้นที่ชุมชนอย่างสม่ำเสมอ มีความตั้งใจที่จะทำงานในหน้าที่ให้สำเร็จ ด้วยการบริหารจัดการทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด มีความอดทนไม่ย่อท้อต่อปัญหาอุปสรรค มีความรับผิดชอบต่อตนเอง ครอบครัวและผู้อื่นอย่างจริงใจ รู้จักใช้จ่ายตามควรแห่งฐานะ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รู้จักใช้ทรัพย์สินของทางราชการหรือของชุมชนให้เป็นประโยชน์และประหยัด รู้จักมัธยัสถ์และเก็บออม เพื่อสร้างฐานะตนเองและครอบครัว และยังเป็นผู้รักและปฏิบัติตามระเบียบและกฎหมายที่กำหนดไว้ โดยกำชับและมุ่งเน้นให้ประชาชนในชุมชนถือปฏิบัติอย่างเคร่งครัด พร้อมทั้งได้ประพฤติและปฏิบัติตนให้เป็นตัวอย่างแก่คนในชุมชนและบุคคลทั่วไปอย่างสม่ำเสมอ อีกทั้งได้นำแนวทางนโยบาย หรือข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา มาถ่ายทอดสู่การปฏิบัติอย่างทุ่มเทและจริงใจ ซึ่งเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงการให้ความเคารพต่อผู้บังคับบัญชา ได้ปฏิบัติตามคุณธรรมของศาสนา โดยเป็นบุคคลที่ประพฤติปฏิบัติตนในฐานะพุทธศาสนิกชนที่ดี ละเว้นต่อการประพฤติชั่ว และไม่ลุ่มหลงอบายมุข มีความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยได้ส่งเสริมสนับสนุนระบอบประชาธิปไตย และปฏิบัติตามนโยบายของทางราชการและรัฐบาลอย่างจริงจังและทุ่มเท เช่น การจัดประชุมประชาคมทุกเดือน เพื่อร่วมกับชุมชนในการพัฒนาชุมชนอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ได้เข้าร่วมปฏิบัติศาสนกิจและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาในเทศกาลสำคัญ และได้เข้าร่วมงานพระราชพิธีรัฐพิธีอย่างสม่ำเสมอ ปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดีตามพระบรมราโชวาท ซึ่งแสดงออกให้เห็นถึงความจงรักภักดีและเทิดทูนในสถาบันพระมหากษัตริย์ ผลงานดีเด่นด้านการครองคน มีความสามารถในการประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจอันดีกับผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ใต้บังคับบัญชา และผู้มาติดต่องาน โดยให้บริการช่วยเหลือแนะนำในสิ่งที่ดี ตลอดจนให้ข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์ ให้การบริการด้วยความเต็มใจและเสมอภาคกันทุกระดับ มีอัธยาศัยดี เป็นกันเอง และสุภาพต่อทุกคน และยังเป็นผู้มีมนุษยสัมพันธ์ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นคนอื่น กล้า และรับผิดชอบในสิ่งที่ได้กระทำ มีน้ำใจ ช่วยเหลือ และให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงาน ซึ่งเห็นได้จากการได้รับความไว้วางใจจากหน่วยงานราชการและชุมชน ให้เป็นประธานคณะกรรมการในการดำเนินงานตามบทบาทหน้าที่ของภารกิจของแต่ละหน่วยงานอยู่เสมอ ผลงานดีเด่น การครองงาน มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ ใฝ่ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ที่จำเป็นต้องใช้ในการปฏิบัติงานอยู่เสมอ มีความตั้งใจปฏิบัติงานให้ได้รับความสำเร็จ เป็นผู้มีความรู้และเข้าใจในหลักเกณฑ์วิธีการ กฎหมายระเบียบข้อบังคับ และในการปฏิบัติงานได้ยึดหลักผลประโยชน์ของส่วนรวมและประชาชนเป็นสำคัญ จากการทำงานและผลงานที่กล่าวมานั้น อำเภอหนองใหญ่จึงได้พิจารณาให้นายวิเชษฐ์ แดงใส เป็นผู้สมควรได้รับการคัดสรรเป็นคนดีศรีเมืองชลสาขาผู้นำท้องที่ ประจำปี 2566